Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my, that's my way.
สวัสดีค่ะหญิงนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงค่ะ วันนี้นะคะหญิงนำ Next Gen Ranger ค่ะ คันนี้จะเป็น Wildtrak นะคะ สองจุดศูนย์ สี่คูณสอง นะคะ เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดค่ะ เป็นตัว Bi-Turbo นะคะ หรือตัวท็อปขับ สอง นั่นเองนะคะ ราคาจำหน่ายสำหรับรุ่นนี้นะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เครื่องยนต์ของเขานะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ Bi-Turbo หรือว่าเทอร์โบคู่นะคะกำลังแรงม้าที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรเลยนะคะ เดี๋ยวหญิงพาชมรอบคันกันค่ะว่าคันนี้นะ หญิงแต่งจัดเต็มสไตล์อเมริกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ว่ามีชุดแต่งอะไรบ้างค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากไฟหน้าเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะเขาจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี Reflector ค่ะ เขามาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวัน แอล อี ดี นะคะ รูปทรงตัว C-Clamp แบบนี้นะคะ สัญลักษณ์ของรุ่น Next Gen เลยค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ หญิงมีครอบไฟหน้าสีดำด้านตรงรุ่นให้ด้วยนะคะ ด้านล่างเนี่ยมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ แอล อี ดี เช่นเดียวกันค่ะ ไฟตัดหมอกเขาก็จะมาจากโรงงานเหมือนกันนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะตกแต่งเพิ่มนะคะ หญิงมีครอบกระจังด้านหน้า เป็นตัว เอฟ โอ อาร์ ดี ให้ด้วยนะคะ สีของเขาจะเป็นสีดำด้าน แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่ง วาย นะคะ กันชนด้านหน้านะคะ ครอบเป็นชุดแต่ง วาย ให้แบบนี้นะคะ ลูกค้า request เป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะคะ หญิงก็จัดให้ค่ะ รุ่นนี้นะคะเขายังมีกล้องหน้ารถมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เลย กล้องหน้ามาพร้อมกับที่ฉีดน้ำทำความสะอาดกล้องนะคะ แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์กะระยะ สี่ จุดให้ด้วยนะคะสำหรับด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ยเรามียังมีระบบเตือนกันชนด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัวระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมกับระบบตรวจจับคนเดินถนนให้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไปชมด้านข้างกันต่อเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ หญิงมีติดตั้งก็คือซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ เป็นชุดแต่ง วาย นะคะ มาพร้อมกับตัวครอบกันชนด้านหน้าเลยนะคะ ตัวซุ้มล้อสีดำด้านนะคะ แบบเรียบนะคะ มีสัญลักษณ์ วาย ชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ สวยเท่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาดูพระเอกของเราเลยนะคะ คันนี้เนี่ยล้อจากโรงงานนะคะ จะเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้ว ลูกค้าต้องการที่จะบุกป่าลุยนะคะ แบบลุยแบบจัดเต็มนะคะ หญิงจัดเป็นตัวยางนะคะ ยางจะเป็นยาง เอ็ม ที นะคะ หรือว่ายางมัดเทเลนนั่นเองนะคะ ซีรีส์ยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ จับคู่มากับล้อแม็กสไตล์อเมริกันนะคะ Oasis สีดำสวยเท่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทำการจัดทรงด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยยกหน้าและหลังให้ สอง นิ้วแบบนี้เลยนะคะ สวยเท่พร้อมลุยได้ทุกสถานการณ์เลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ แก้มข้างของเขายังมีช่องระบายความร้อนนะคะ ก็สามารถระบายความร้อนจากห้องเครื่องได้จริงด้วยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ สีเทากาไฟมีไฟเลี้ยวที่กระจกเป็น แอล อี ดี พร้อมกับรุ่นนี้นะคะ ได้เป็นกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศามาให้แล้วนะคะ แล้วก็ด้านข้างตัวรถนะคะ ยังมีไฟส่องสว่างด้านข้างให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ตัวกระจกข้างนะคะ เขายังมาพร้อมกับระบบตรวจจับจุดบอดให้ด้วยค่ะ ด้านบนนะคะราวหลังคา สีบรอนซ์เงินนะคะ มาจากโรงงานแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็คันนี้เนี่ยติดตั้งกันสาดเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีติดตั้งฟิล์มเซรามิกนะคะ ก็จะเป็นความเข้มรอบคันนะคะ จะเป็น หกสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ด้านหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หญิงติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมเลยนะคะ ก็รับประกันถึง สิบ ปีเลยทีเดียวค่ะ มาต่อกันที่มือจับนะคะ มือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะ มี keyless ที่มือจับให้ด้วยค่ะสำหรับตัว Wildtrak นะคะ แล้วก็บันไดข้างของเขารุ่น Wildtrak จะได้เป็นสีดำตัดด้วยขอบโครเมียมนะคะ แบบนี้เลยค่ะ มากันที่ท้ายกระบะบ้างนะคะ รุ่น Wildtrak เขามาพร้อมกับ sport bar นะคะ รูปทรงแบบใหม่แบบนี้เลยนะคะ สีเทากาไฟตัดด้วยสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้พิเศษสุดๆเลยนะคะ ติด roller lid ไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ ตัว roller เนี่ยเขามาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะคะ แยกส่วนออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวหญิงสาธิตวิธีการเปิดให้นะคะ อ่านี่นะคะ หญิงกดรีโมทนะคะ roller ก็เปิดนะคะ ถ้าเราอยากจะให้หยุดปุ๊บ มีปุ่มกดหยุดด้วยนะคะ แล้วก็ด้านในยังสามารถเปิดไฟที่ roller ได้จากกุญแจด้วยนะคะ อ่าแบบนี้เลยนะคะ ก็เราก็สามารถที่จะใส่ของได้เยอะเลยนะคะ แล้วแบบกันน้ำกันฝนได้นะคะ หรือใส่ของที่เออสำคัญนะคะ ป้องกันการสูญหายได้ด้วย แล้วก็รุ่น Wildtrak นะคะ เขาก็ยังมีกุญแจล็อกฝาท้ายนี้ด้วยนะคะ รุ่นนี้ก็ใช้ดีเป็นอย่างมากเลยนะคะ ก็ช่วยล็อกฝาท้ายทำให้ไม่มีใครมาเปิดท้ายรถของเราได้นะคะ แล้วก็ตัวกล้องมองหลังมาพร้อมกับตรงนี้นะคะ มาอยู่ใต้โลโก้แบบนี้เลย รุ่นนี้ก็มาจากโรงงานแล้ว แล้วก็คันนี้หญิงมีติดครอบฝาท้ายให้ด้วยนะคะ เป็นสีดำด้านจะได้เป็นทรงสไตล์อเมริกันเลยนะคะ กันชนท้ายมาจากโรงงานจะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ สีเทากาไฟแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะ สี่ จุดให้ด้วยนะคะ ด้านข้างมาพร้อมกับตัวที่เหยียบขึ้นข้างนะคะ มีให้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ ก็เดี๋ยวหญิงพาชมภายในของรุ่น Wildtrak กันต่อเลยค่ะ แผงข้างของรุ่น Wildtrak ของเขาจะเป็นสีดำนะคะ เป็นหนังนะคะ แล้วก็เดินด้ายสีส้มแบบนี้ค่ะ ด้านข้างแล้วก็ตรงแผงข้างเขาก็จะมีไฟ Ambient Light นะคะ สีฟ้าแบบนี้ด้วยนะคะ ในส่วนของเบาะสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ ของเขาจะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเดินด้ายสีส้มแบบนี้เลยนะคะ รูปทรงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะหนังของเขาก็ อายุการใช้งานนานนะคะ เป็นแบบพรีเมียมเลยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ย เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยค่ะ ก็สามารถปรับได้ถึง แปด ทิศทางเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตัวผ้ายางปูพื้นนะคะ หญิงใช้เป็นของศูนย์ฟอร์ดแท้แบบนี้เลยนะคะ ก็ติดตั้งให้ลูกค้าด้วยค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยรุ่น Wildtrak เนี่ยเขาจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ก็ปรับได้ถึง สี่ ทิศทางเลยทีเดียวค่ะ ตัวพวงมาลัยก็จะมีตัวฟังก์ชันที่พวงมาลัยแล้วก็จะมีรุ่นนี้เนี่ยเขาจะได้ตัว Adaptive Cruise Control พร้อมกับ Stop and Go ด้วยนะคะ มี Push Start อยู่ด้านข้างนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำในส่วนของที่วางแก้วน้ำเนี่ยก็มีให้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ ตัวไฟหน้าตัวนี้จะเป็นแผงควบคุมไฟหน้าทั้งหมดนะคะ ไฟหน้าก็สามารถตั้งเปิดปิดอัตโนมัติได้นะคะ แล้วก็ตัวที่ปัดน้ำฝนก็สามารถตั้งเปิดปิดอัตโนมัติได้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของหน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ รุ่น Wildtrak ของเขาจะได้เป็นจอขนาด แปด นิ้วนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็จะแสดงผลต่างๆของ รถของเรานะคะ แล้วก็ตัว กระจกมองหลังนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak เนี่ยของเขาจะได้เป็นกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะคะ พร้อมกับมีช่องเสียบ ยู เอส บี ด้านข้างกระจกด้วยนะคะ ก็สะดวกสบายเป็นอย่างมากเลย เวลาที่เราจะติดตั้งกล้องบันทึกหน้านะคะ สามารถเสียบตรง ยู เอส บี นี้ได้เลยนะคะ หน้าจอตรงกลางค่ะ รุ่นนี้จะได้เป็นจอขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ ก็จอใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ จะเป็นจอสีทัชสกรีนนะคะ รองรับภาษาไทยด้วยนะคะ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายค่ะ มีโทรออกฉุกเฉินด้วยนะคะ แล้วก็จะมี Ford Pass ให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ในส่วนของ แอร์นะคะ แอร์ของเขาจะเป็น แอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวาได้ด้วยค่ะ ด้านล่างเนี่ยก็ยังมีช่องชาร์จไร้สายนะคะ พร้อมกับมีช่องเสียบ ยู เอส บี ด้วย ตัวเกียร์นะคะ รุ่นนี้ได้เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เบรกมือก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ พร้อมกับมีโหมดการขับขี่นะคะ สามารถเลือกได้ถึง สี่ โหมดเลยทีเดียวนะคะ ก็เรียกได้ว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปขับสองที่ฟังก์ชันคือครบครันแล้วก็คุ้มมากเลยทีเดียวนะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ระบบความปลอดภัยของเขาก็มีเยอะเลยนะคะ ถุงลมนิรภัยเนี่ยมีถึง หก จุดเลยทีเดียวนะคะ เอ บี เอส อี บี ดี อี เอส พี ระบบป้องกันการลื่นไถลแล้วก็มีระบบป้องกันการพลิกคว่ำเนี่ยพร้อมเลยนะคะ ราคาจำหน่าย หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ ก็ลูกค้าชอบชุดแต่งแบบนี้นะคะ หญิงก็สามารถจัดให้ได้ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ